สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร 3 ตัวท้ายครั้งที่1นะครับ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ ผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เมื่อสักครู่ก็ลงสูตร 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 ไปแล้วนะครับ คราวนี้มาดูสูตร 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 กันบ้างนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ สูตรที่ 1 เราจะใช้หลักแสนบวกหลัก 10 ล่าง 2 ครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่ 2 2 ครั้ง บวกหลัก 10 ท้ายครั้งที่ 2 บวก 1 คงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับ สูตรที่ 2 ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวก 10 บนนะครับ บวกร้อยหน้าครั้งที่ 1 บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 1 บวก 3 คงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวนะครับ สูตรที่ 3 ใช้หลักร้อยหน้าครั้งที่ 2 บวกกัน 3 ครั้งนะครับ บวกหลัก 10 ท้ายครั้งที่ 2 บวกกัน 2 ครั้งนะครับ ก็ได้เลขเด่นเลขเดียวเลยนะครับ สถิติย้อนหลังไป 5 งวดนะครับ เอาเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ ดังนั้นก็เอาสัก 4-5 งวดก็พอนะครับ งวดแรกนะครับ สูตรที่ 1 ได้เลข 8 สูตรที่ 2 ได้เลข 5 สูตรที่ 3 ได้เลข 5 ก็ได้ 855 นะครับ รางวัลออก 855 ก็ถูกเป็นงวดที่ 1 นะครับ 855 นะครับ 855 งวดถัดมานะครับ สูตรที่ 1 เลข 2 สูตรที่ 2 เลข 5 สูตรที่ 3 เลข 0 นะครับ ก็ได้ 250 นะครับ ก็เข้าทั้ง 3 สูตรนะครับ 250 นะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่ 1 เลข 8 สูตรที่ 2 เลข 4 สูตรที่ 3 เลข 9 นะครับ ก็จับกันได้ชุดเดียวก็คือ 849 นะครับ รางวัลออก 849 นะครับ ก็เข้าตรงทุกหลักนะครับ ก็ไม่ต้องกลับเลยนะครับ เป็นชุดตรง งวดถัดมานะครับ สูตรที่ 1 ได้เลข 1 สูตรที่ 2 ได้เลข 0 สูตรที่ 3 ได้เลข 1 ก็ได้ชุดเดียวคือ 101 นะครับ ออก 101 ก็เข้าเป็นงวดที่ 4 นะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่ 1 ได้เลข 5 สูตรที่ 2 ได้เลข 2 สูตรที่ 3 ได้เลข 3 ก็ได้ชุดเดียวคือ 523 แล้วก็งวดล่าสุดเลยนะครับผมก็ออก 523 นะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับเผื่อบางท่านยังไม่เข้าใจนะ คือเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 นะครับ คือ 523 ตรงนี้นะครับ รางวัลนี้นะครับ 523 ก็ถูกเป็นงวดที่ 5 นะครับ คราวนี้เราจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับในวันที่1มีนาคมนะว่าสูตรนี้นะครับ จะได้เลขอะไรนะครับเผื่อบางท่านอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับมาดูสูตรที่1นะครับสูตรที่1เราจะใช้หลักแสนนะครับเลข5บวกหลัก10ล่าง2ครั้งนะครับ8 8 16บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง5บวก5ได้10บวกหลัก10ท้ายครั้งที่2เลข7บวกเลข1คงที่นะครับ บวกเลข1คงที่ ขอเช็คตัวเลขก่อนนะครับเลข5 8 8 16 5บวก5ได้10บวก7บวก1ครบนะครับ15บวก16 5บวก16ก็เป็น21นะครับ21ก็เป็น31 31บวก7 38 38บวก1 39นะครับ ได้เลข9เป็นเลขเด่นเลขเดียวนะครับในตำแหน่ง สูตรที่1นะครับเลข9มาดูสูตรที่2นะครับว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับสูตรที่2ใช้หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเลข9บวกหลักพันเลข0บวกหลัก10บนเลข1บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1เลข6บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1เลข3บวกเลข3คงที่ บวกเลข3คงที่นะครับ9นะครับผมขอเช็คตัวเลขก่อนนะครับ9 0 1 6 3 3ครบนะครับ9บวก1ได้10บวก6ได้16 16บวก3ได้19 19บวก3ได้22นะครับ ได้เลข2เป็นเลขเด่นเลขเดียวนะครับได้เลข2มาดูสูตรสุดท้ายนะครับสูตรที่3ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ จะใช้หลักร้อยหน้าครั้งที่2เลข1บวกกัน3ครั้งนะครับ1บวกกัน3ครั้งได้3บวกหลัก10ท้ายครั้งที่2 2ครั้ง7 7 14นะครับบวกกันแค่นี้นะครับเท่ากับเลยไม่มีเลขคงที่นะครับ13บวก14ได้17ได้เลข7ได้เลข7เป็นเลขเดียวนะครับ ดังนั้นงวดวันที่1มีนาคมนะครับเลขท้าย3ตัวครั้งที่1สูตรนี้ จะได้927นะครับ นี่927นะครับ จะมาหรือไม่ก็ไปรอดูในวันที่1มีนาคมเราถึงจะรู้นะครับใครชอบแนวทางสูตรนี้ ก็ลองนำไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากดูนะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่าสูตรมันอาจจะมีตัวเลขมากกว่านี้นะครับอันนี้ผมแค่คัดเลือกมาแค่สูตรเดียวเท่านั้นนะครับ ก็มีท่านผู้ชมขอมาก็เลยจัดให้ทั้ง3สูตรเลยนะครับ ก็จะมี3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับก็จะมี3ตัวท้ายครั้งที่2ครบทั้ง2หลักแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สูตรดีๆ สูตรเด็ดๆ ก็จะลงให้ทุกวันนะครับ ใครชอบสูตรไหนก็สามารถเข้ามารับชมและเลือกไปใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับ ยังมีสูตรเด็ดๆอีกหลายสูตรนะครับที่ยังไม่ได้ลงนะครับ แนวทางก็เหลือเวลาอีกแค่ 2-3 วันนะครับ วันนี้ 25 26 27 28 นะครับ ก็น่าจะลงได้อีกหลายสูตรอยู่นะครับ เอาคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ